ได้ป่ะจ้ะ มันต้องกวาด
ไม่ต้องกวาดเสียง
ไม่ใช่หมายถึงมันต้องกวาด
มันต้องกวาด
ตำลำคอไม่เป็นไรมันต้องกวาดอยู่แล้ว
กวาด
เขาตำไปกองกันอยู่ข้างล่างอันนี้เก่งตำกองกันอยู่ข้างบน
เขาจะแบบตามทุกอย่างให้มันแบบ every day everywhere
ล้ำไปอีก
ไม่เคยเหมือนใครทั้งนั้น
มึงไม่สนั่นเมืองเลยนะ
ไม่มีผู้บ่าวมาขอแล้วนี่
ไม่รู้เลยว่าบ้านเนี่ยเขามีดี
ปกติตามไม่ค่อยมี
หรือให้คุก
ทำไมตอนไม่มีเสียงอ่ะ
อ๋อ
หรือให้คุกต่อเอาวัวมาขอ
อะไรนะให้ผู้บ่าวเอาวัวมาขอ
อันนี้เมื่อกี้ก็เป็น <coughs> การเรียนรู้ตำน้ำพริกเผาโบราณแม่โสภานะครับ ที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมนะครับ สนใจก็มาเรียนรู้กันได้นะครับ เรามีบ้านพักที่ไผ่ตะพุดโฮมสเตย์ด้วยนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในศูนย์ชุมชนเรานะครับ ก็จะเป็นลานร่มนะครับ
ไม่ใช่หนูแม่เขาตามค่ะ
อย่านะ
นี่ไง
เออ
จริงอ่ะเขาตำแรง
ทำไมไม่มีแรง
เขาตำอะไรนี่
อ๋อตำให้
ถ้าเป็นเราแล้วตำ
เขาก็ทำโบกโบกโบก